ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ BMW นะครับที่สร้างความฮือฮาตกตะลึงทั่ววงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทยในขณะนี้ ก็คือเรื่องของการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจำนวน 3 รุ่นนะครับในงานฉลองครบรอบ 15 ปี ของการก่อตั้งโรงงาน BMW ขึ้นในเมืองไทยของเรา รุ่นแรกก็คือ R9T นะครับ Roadster ที่มีดีไซน์มาจากแรงบันดาลใจของโมเดลคลาสสิกในตระกูล R32 เป็นการฉลองประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 90 ปีของ BMW แต่นี่คือการฉลองครบรอบ 15 ปีของโรงงาน BM ในเมืองไทย ดังนั้นจึงผลิตขึ้นมาเพียงแค่ 15 คันนะครับ โดยวางราคาไว้ที่ 1,190,000 บาท แต่นั่นไม่ได้สร้างความฮือฮาแต่อย่างใดนะครับ รุ่นที่สร้างความฮือฮาอยู่ในขณะนี้ก็คือเจ้า S1000R คันนี้นี่เองครับ นี่คือ Sport Roadster นะครับ รถถนนขนาด 1,000 ซีซี 4 สูบเรียง เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับของ S1000RR ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับ 160 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที เปิดตัวครั้งแรกนะครับในงาน EICMA Show 2013 และก็มาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานะครับในงาน Motor Show ปีที่แล้วครับ ปี 2556 ด้วยราคาเปิดตัวครั้งแรกนะครับ 830,000 บาท แต่หลังจากจำหน่ายไปเพียง 1 ปีนะครับก็ปรากฏว่ารุ่นนี้นะครับไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร มีสต็อกติดค้างอยู่พอสมควร จึงได้มีการจัดแคมเปญลดราคานะครับในช่วงงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา จนกระทั่งหมดสต็อกไปนะครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา และขณะนี้ก็เป็นการเปิดราคาครั้งใหม่กับ S1000R ที่มีการประกอบขึ้นในเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับด้วยราคา 635,000 บาทครับ ส่วนรุ่นที่สร้างความฮือฮาอย่างมากมายในขณะนี้ก็คือเจ้า Super Sport S1000RR คันนี้นี่เองครับ นี่คือ Super Sport เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซีที่ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับ 199 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที เพิ่งเปิดตัวไปนะครับในช่วงปลายปี 2517 ที่ผ่านมาที่งาน Motor Expo นะครับ โดยสีธรรมดานะครับมีราคาอยู่ที่ 1,050,000 บาท สีพิเศษนะครับ 1,080,000 บาท นี่คือราคาของ S1000RR ของปี 2015 นะครับที่เปิดตัวในช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ว่าการเปิดตัวล่าสุดของ S1000RR นะครับที่มีการประกอบขึ้นในเมืองไทยนำเข้าแบบ CKD ถูกวางราคาไว้เพียงแค่ 820,000 บาทในแบบสีธรรมดา ส่วนสีพิเศษนั้นนะครับ 840,000 บาท ถูกกว่าเดิมนะครับ 240,000 บาทเลยทีเดียว โดยยังคงออปชั่นต่างๆเหมือนเดิมนะครับ โหมดขับขี่แบบ Pro DTC Dynamic Traction Control หรือว่า DDC Dynamic Damping Control ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ราคาถูกลง 200,000 กว่าบาท ซึ่งคาดว่านะครับ S1000RR คันนี้จะสร้างยอดขายถล่มทลายในช่วงจากนี้ไปอย่างแน่นอน ติดตามข่าวกันต่อไปครับ